บริษัทสยาม Makro จำกัดมหาชน ศูนย์ค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคครบวงจรภายใต้ชื่อ Makro โดยคุณสุชาดาอิทธิจารุกุลกรรมการผู้จัดการได้เปิดศูนย์กระจายสินค้าอุปโภคบริโภคระบบอัตโนมัติและรูปแบบ Cross Dock Distribution Center บนเนื้อที่
มุ่งมั่นพัฒนาระบบการกระจายเปิดศูนย์กระจายสินค้า อุปโภคบริโภคแห่งใหม่ของ Makro อย่างเป็นทางการในวัน
27 ไร่ณอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยเงินลงทุนกว่า 500 ล้านบาท เพื่อเพิ่มศักยภาพในการกระจายสินค้าไปยังสาขาของ Makro ทั่วประเทศได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยศูนย์กระจายสินค้าอุปโภคบริโภคแห่งใหม่ ใช้ระบบที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้การคัดแยกสินค้าตามใบสั่งซื้อ การลำเลียงสินค้าได้สูงสุดถึง 250,000 กล่องต่อวัน และมีรถตู้คอนเทนเนอร์ส่งสินค้ากว่า 250 คัน ตลอดระยะเวลา 20 ปี Makro มุ่งมั่นพัฒนาระบบกระจายสินค้าเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าสมาชิก และพันธมิตรทางการค้าของ Makro โดยศูนย์กระจายสินค้าอุปโภคบริโภคแห่งใหม่ สามารถรองรับการกระจายสินค้าได้ถึง 50 สาขา และจะขยายเป็น 60 สาขาในอนาคต ซึ่งจะช่วยซัพพลายเออร์ประหยัดต้นทุนในการขนส่งได้เป็นอย่างมาก